หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี มาค่ะ เริ่มต้นวันนี้ด้วยช่วงหมอคุยข่าวของเรานะคะ สนับสนุนโดย ออวีเต้ นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี อ่า อัปเดตข่าวกันดีกว่าคุณหมอค่ะ เป็นข่าวที่ใกล้ชิดกับชีวิตพวกเรากันอีกแล้ว
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของมลพิษทางอากาศนั่นเองนะคะ
ค่ะ
งานวิจัยล่าสุดที่ประเทศจีนนะคะ เขาพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามลพิษทางอากาศที่พวกเราสูดเข้าไปกันทุกวันเนี่ยแหละค่ะ มันอาจจะสร้างความเสียหายต่อประสิทธิภาพด้านการคิดแล้วก็สติปัญญาของมนุษย์เรา เขามีการทำงานวิจัยกับอาสาสมัครในจีนนะคะ
อืม
แต่อายุ สิบ ปีขึ้นไปจำนวน สองหมื่น คน เก็บข้อมูล
โอ้โฮ
สี่ ปีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
ก็บอกว่างานวิจัยนี้ได้มีการวัดระดับสารมลพิษทางอากาศ พวกซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ รวมถึงฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สิบ ไมครอนนะคะ พบว่ามลพิษทางอากาศเนี่ยส่งผลต่อด้านความคิดสติปัญญา นั่นก็คือยิ่งอายุมากเท่าไหร่ก็จะเกิดผลต่อทักษะการพูดมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ยังส่งผลเสียต่อผู้ชายที่มีการศึกษาต่ำมากที่สุดด้วยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้ใช้แรงงาน คนที่ทำงานกลางแจ้ง
ค่ะ
หรือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ริมถนนค่ะคุณหมอ พูดง่ายๆก็คือมลพิษทางอากาศ
อืม ส่งผลต่อการทำงานของสมองอืม
ถูกต้องซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมคะคุณหมอคะ
อาจริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่ากลุ่มพวกตัวที่เป็น pollution หรือตัวสารพิษต่างๆในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยเขาพบว่าจริงๆแล้วมันเพิ่มความเสื่อมของการทำงานของร่างกาย
ค่ะ อืม
แล้วก็การทำงานของสมองแล้วทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้
ค่ะ อืม จากมลพิษในอากาศเนี่ยนะคะ
จากมลพิษในอากาศนี่แหละ
โห แบบนี้เนี่ยเราจะมีวิธีรู้ตัวไหมคะว่าสัญญาณอะไรที่มันจะเตือนว่า เฮ้ย สมองเราเริ่มเสื่อมแล้วอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอ
เอาง่ายๆเลยคุณแนน
ค่ะ
บางทีเนี่ยการที่เราลืมหรือว่าจำอะไรไม่ได
ได้ห้น้าลืมหลัง
ใช
คำนี้มันเกิดขึ้นตอนอายุมากขึ้นนะคุณหมอใช่ไหมคะ
่ จริงด้วย
ก็คือความจำไม่ดีเหมือนเดิม
ใช่ คือความจำที่เป็นความจำระยะสั้น
ค่ะ
ซึ่งอาจจะทำให้ส่งผลต่อการทำงานในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่นอาจจะลืมกุญแจ
อืม
ลืมกุญแจบ้าน ลืมกุญแจรถ แล้วก็ทำกิจกรรมที่เราเคยทำประจำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่นทำอาหาร
ค่ะ
เราอาจจะจำไม่ได้ว่า เอ๊ะ ขั้นตอนของการทำอาหารเนี่ยต้องใส่อันนี้ก่อน แล้วค่อยใส่อันนี้
อืมค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะมีปัญหาในการพูดในการใช้ภาษา อย่างเช่นใช้คำผิด หรือบางทีแบบตั้งใจจะพูดอย่างเงี้ย แต่เฮ้ย เอ้า พูดอะไรไปอีกอันก็ไม่รู้ ซึ่งเป็นการพูดที่ไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
หรือบุคลิกภาพหรือบางอย่างพฤติกรรมของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น หน้าร้อน แต่แบบใส่เสื้อหนาว คือเรื่องของความคิดอะไรต่างๆ มันจะเปลี่ยนไป หรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยความคิดริเริ่มหรือความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
ก็จะหายไป เคยเป็นคนที่แบบกระตือรือร้น active มากๆ
อื มๆ
ก็จะเป็นคนแบบเอื่อยๆเฉยๆ หรือบางทีนั่งเหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ไปเพิ่มความเสี่ยง
นี่ไง
อ้วนหรืออยู่ในภาวะอ้วน
ค่ะ
พวกนี้เราพบว่าจะมีการเพิ่มความเสี่ยงของภาวะเกิดสมองเสื่อมเกือบสามเท่าเนี่ยแนนเยอะมาก
อื้อฮื อ อ้วนไม่มีอะไรดีเลยนะคะอืม
ไม่มีอะไรดีเลย คนที่ชอบสูบบุหรี่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
เรารู้ว่าสูบบุหรี่มันทำให้เพิ่มปัญหาการเสื่อมของหลอดเลือด หรือในคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ เราก็พบว่ามีปัญหาจากแอลกอฮอล์เนี่ยที่ไปมีผลต่อการทำงานของสมอง ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม หรือภาวะโรคหลอดเลือดของสมองก็ได้ คนที่รับประทานอาหารไม่ดีนะ ทานอาหารแปรรูปบ่อยๆ หรือทานอาหารที่ไปสร้างการอักเสบในร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทานพวกผักผลไม้ คือไม่ทานในกลุ่มที่สารที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
พวกนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาภาวะสมองเสื่อมได้ การขี้เกียจไม่ออกกำลังกาย มีข้ออ้างตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ระบบไหลเวียนไม่ดีเนี่ยพวกนี้ก็เกี่ยว
อืม
ไม่ต่างอะไรกับคนที่มีปัญหาเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง
อืม ค่ะ
โรคหัวใจ พวกนี้เหมือนกันหมดเลย ก็จะเพิ่มอัตราความเสี่ยงของการเกิดเป็นโรคสมองเสื่อม เพราะว่าหลอดเลือดคุณไม่ดี
อืมค่ะ
บอกว่าน่ากลัวอืม
แล้วก็เหมือนกับในข่าวก็คือสารพิษสภาพแว่ดล้อมที่เป็นพิษรอบๆตัวเราก็คืออีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยง
ใช ใช่ใช่ใช่ อีกหนึ่งปัจจัยที่ไปเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นหลอดเลือดสมองเสื่อม
นี่ไง
อืม
ทราบหลายๆปัจจัยนะคะที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมกันไปแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นจากข่าวก็คือเรื่องของมลพิษนั่นเอง แต่มลพิษไม่ได้ทำร้ายแค่สมองใช่ไหมคะคุณหมอขา
ค่ะ ใช
มัน่ยังทำร้ายผิวของเราด้วย
ทำให้เราแก่เร็วขึ้น
คำนี้ได้ยินเบาๆก็เจ็บนะคะคำว่าแก่อาอยากรู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ